ไม่ถึงก็รีบๆหลบไปอย่ามาท้าทายระวังจะหัวแตก ไม่ใช่ผู้ดี20
น้องแหววจ๋าพี่ปิวมาแล้วจ้าเปิดประตูให้พี่ปิวหน่อยนะจ้าสุดที่รัก น้องแหววจ๋า
พี่ปิวเนี่ยมาได้จังหวะเวลาพอดีพอดีเลยนะ รู้ได้ยังไงจ๊ะว่าฉันเนี่ยกำลังแช่งชักหักกระดูกพี่อยู่อ่ะฮะ พี่ปลิวอ่ะชอบปล่อยให้ฉันเนี่ยนอนหนาวเดียวดายอยู่เรื่อยเลยอ่ะ
เอ้า อย่างนั้นจะรีบรออะไรอยู่นะจ๊ะน้องแหววไปไปไปเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นผีผ้าห่มแก้หนาวกันข้างในดีกว่าไปไป
หมูปิวเฮ้ยหมูปิวหมูปิวช่วยด้วยหมูช่วยด้วยหมู
สารวัตรเป็นไรใครทำอะไรสารวัตรมีใครตามสารวัตรมาเหรอ
แหมมันพูดยากนะหมูคือคืนนี้ผมนอนด้วยนะ
นอนกับผม
นี่เฝ้ากันที่โรงพักยังไม่พออีกหรือไงฮะถึงต้องตามมาเฝ้ากันที่บ้านอีกอะฮะ เชิญอย่าเชิญตามสบายแล้วก็นอนกันนอกบ้านไปเลยแล้วกันนะยะ
น้องแหววน้องแหววใจเย็นๆนะเปิดให้พี่ก่อนโอ้โหอุตส่าห์มาแล้วน้องแหวว น้องแหวว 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 สารวัตร
มีอะไรกันครับเนี่ย
เปล่า จะมาขอนอนกับหมูปิวนะ
จะมาขอนอนกับหมู่ปลิว
เฮ้ย ไม่จ่าทำได้อย่างนี้หมายความว่าไง ไม่ได้เป็นอย่างที่จ่าคิดนะ ไม่ใช่
<laughs> ปกติอะก็ไม่คิดอยู่แล้วแหละหมู่ปลิวแต่เนี่ยอยู่ๆสารวัตรจะมาขอนอนกับหมู่ปลิวเนี่ย ไม่คิดไม่ได้แล้ว อ้าว งั้นเอางี้ หมู่ปลิวเนี่ยเขาต้องนอนกับเมียเขา เขาก็นอนกันอยู่แล้วสองคนสารวัตรจะไปนอนอีกเป็นคนที่สามอ่ะ มันจะไม่ดีนะครับ ผมสินอนคนเดียวเปล่าเปลี่ยวเอกา สารวัตร มานอนกับผมดีกว่าก็ได้นะครับ
เฮ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้ยรำคาญจริงๆเลยจะคุยกันอีกนานไหมเนี่ยฮะ โอเบลมานี่ เข้าห้อง เข้าห้อง นี่ ถ้าอยากจะคุยอีกนะค่อยไปคุยกันต่อที่โรงพักฉันจะนอนแล้ว แล้วส่วนใครจะไปนอนที่ไหนก็ไป
นอนกับผม